บริษัทธัญญโอสถข้าวไทยจำกัดนำวัตถุดิบจากแหล่งธรรมชาติ มาผลิตเป็นสินค้านวัตกรรม 2 กลุ่ม Healthy และ Beauty มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้าวกล้องงอกจากภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่ผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลก โดยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และหลากหลายชนิด เราจะมาทำความรู้จักผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกของบริษัท ข้าวกล้อง 3 สี 4 ภูมิภาค 8 สายพันธุ์ สกัดเป็นผงชงดื่ม 3 รสชาติ กาแฟ ชาเขียว โกโก้ ผลิตได้มาตรฐาน มีใบรับรองถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่สร้างความภูมิใจให้กับผู้บริโภค ในสถานการณ์ปัจจุบันเราเจอผลกระทบต่อสุขภาพ โดยมีอากาศ อาหาร และมลภาวะที่เป็นพิษต่างๆ รวมไปถึงไวรัสที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์กลุ่มแรกของบริษัท ซึ่งมี 14 สรรพคุณดังต่อไปนี้ 1. วิตามิน B ช่วยบำรุงสมอง ทำให้มีความจำที่ดี มีสมาธิ 2. วิตามิน B1 ช่วยป้องกันโรคเหน็บชา 3. วิตามิน B2 ช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก 4. วิตามิน B3 ช่วยป้องกันโรคผิวหนัง 5. แคลเซียม ช่วยลดอาการเป็นตะคริว 6. ฟอสฟอรัส ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง 7. ธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงเลือด 8. โปรตีน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย 9. ไขมัน ช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย 10. คาร์โบไฮเดรต ช่วยให้พลังงานแก่ร่างกาย 11. ธาตุทองแดง ช่วยทำให้เลือดดีและสะอาด 12. โพแทสเซียม ช่วยควบคุมความสมดุลของน้ำในร่างกาย 13. ซีลีเนียม สามารถช่วยชะลอความแก่ 14. มีกากใยอาหารสูง ช่วยเรื่องระบบการขับถ่าย บริษัทภูมิใจนำเสนอ ผลิตภัณฑ์กลุ่มที่ 2 Beauty Set หรือในแบรนด์ที่มีชื่อว่า Marchael ผลิตภัณฑ์คุณภาพไม่ใช้สารเคมีในการผลิต ไม่มีการปนเปื้อนของสารสังเคราะห์ คัดสรรวัตถุดิบจากข้าว ชนิดพิเศษ ข้าวก่ำถือเป็นพญาข้าวของล้านนา ข้าวก่ำเป็นข้าวที่ได้รับการขึ้นทะเบียน GI ข้าวที่ปลูกในพื้นที่ที่เดียวในโลก คือดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ที่ดี เป็นแหล่งต้นน้ำธรรมชาติ มีสารเอนโทรไซยานิน ช่วยไล่แมลง จึงเป็นวัตถุดิบที่นำมาทำเครื่องสำอางอย่างมีคุณภาพ บริษัทธัญญโอสถข้าวไทยจำกัด ได้คัดสรรวัตถุดิบจากแหล่งธรรมชาติ ปลอดสารพิษ เป็นออร์แกนิก 100% เพื่อดูแลท่านและคนในครอบครัวตลอดไป สนใจติดต่อผู้ที่ส่ง